สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแต่งช่อดอกไม้นะคะ อีกหนึ่งวันค่ะทุกคนช่วงนี้ Christmas เราจะไม่ค่อยว่างเลยนะคะ เครื่องประดับที่เหลือๆนะคะ แต่ก็เน้นดอกสนนะคะทุกคน ส่วนใบสนของเรานะคะ ก็ตัดจากข้างนอกค่ะ เรามีในสวนเราเองนะคะ ไม่ต้องซื้อ ตกแต่งทุกวัน วันนี้ก็ช่อดอกไม้ราวบันไดนะคะ 2 ช่อค่ะทุกคน ใบสนของเรามี2ชนิดนะคะทุกคน แบบหนึ่งก้านแข็งและอีกแบบหนึ่งก้านอ่อนนะคะ ใบของเขาก็จะนุ่มๆนะคะ ก็สวยค่ะทุกคนสวยทั้งสองแบบนะคะ แบบแข็งก็เอาไว้ข้างหลังนะคะ แบบอ่อนๆเราก็เสริมไว้ข้างหน้า วันนี้เราทำ2ช่อนะคะทุกคน พี่ก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนลูกสนพี่ก็ จัดช่อไว้เหมือนกันนะคะ เอาลวดขึงเรียบร้อยแล้วทำเป็นก้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าช่อกันเลยนะคะทุกคน ช่ออาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าต้นเขาสูงพี่ตัดไม่ถึงนะคะใบไม้ มันก็เลยทำให้ช่อเบาบางไปนะคะ ที่จริงต้องหนากว่านี้ จับเข้าทุกอย่างเลยค่ะทุกคน แล้วก็เอาลวดมัดไว้นะคะ มัดให้แน่น ทั้งสองช่อเลยค่ะ ดูตามนะคะ เสริมเข้าไปเท่าที่มีนะคะทุกคน เอาให้สวยงามเลย ส่วนของพี่ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปหามาเพิ่มอีก เดี๋ยวจะไปที่ร้านอีกนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก็โอแล้วค่ะ แสงก็ไม่มีนะทุกคนเนี่ยเปิดไฟแล้วนะ แสงก็ยังไม่มี ก็เสร็จประมาณนี้นะคะทุกคน แค่นี้ก็สวยแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ใส่ตรงไหนดี เดี๋ยวไปดูกัน ก็แต่งตรงราวบันไดนะคะ เหมาะที่สุด เพราะบันไดเขาชันมากค่ะทุกคน ถ้าเราไม่แต่งก็จะโล่งไปเนาะ สองช่อนะคะทุกคน สวยงาม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นไงคะ สวยไหม ช่อเล็กไปหน่อยเนาะ แต่ก็โอเคแล้วค่ะ ปีนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาไฟมาใส่อีกนะคะ ก็จะมีสีสันเนาะ สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ทักทายมานะคะ เจอกันใหม่ค่ะ EP หน้าสวัสดีค่ะ